สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมมาพบกับอูนำไชยคลิปที่ 2 ครับ อาจารย์พานทองมาแล้วครับผม ต้องรีบลงด่วนๆครับ FC ทางช่องกะสิรอกันมาเยอะ รอนานพร้อม ก็คือว่างวดว่างหั้นเพิ่นจับคู่บ่ถืกดอกครับ แต่ว่าเพิ่นวิ่ง 3 บน นี่แหละครับ มันเข้า 3 หลักหน่วย งวดเก่าผมก็บ่ได้เอาไว้ดอกครับ เพราะว่ามันเข้าแต่เลขวิ่ง ผมก็เลยเอาทิ้งไปแล้ว แต่ว่าพอเพิ่นว่างวดนี้ต้องมีให้เห็น สำหรับจริงอูนำไชยก็เอาไว้อยู่หน้าบ้านพู้นแหละครับ ชาร์จไว้อยู่พู้น มันก็เข้าวิ่ง 3 เข้าอีหลีแหละครับ แต่ว่า FC ที่ติดตามอยู่แล้วก็สิรู้ดีว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นจับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขวิ่งบนเพิ่นเข้า นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พานทองครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็เฮ็ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขียนออกมาเรียบร้อยแล้ว ข้างหน้านี่ก็สิเป็นมะขามครับท่านผู้ชม แม่ใหญ่ไปหาซื้อมาไว้ทั้งสองอันเลย หลายขนาด ทีแรกเพิ่นว่าก็สิเซาแล้ว แต่ว่ามันก็มี FC ทางช่องสั่งเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ ประมาณนี้เนาะครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็ไปแผ่ข้าว แม่ใหญ่แจ็คไปไสแล้ว น่าจะลงไปท่งไปท่า นอนเล่นอยู่อู่พู้นล่ะครับ คนน้อยก็เพิ่งนอนแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มนอนดีแล้ว นอนโดนแล้วครับผมช่วงนี้ แต่กี้บ่ค่อยอยากนอน แต่ว่าเป็นช่วงเนาะครับ ช่วงแลงๆ สิบ่ค่อยนอน อยากเลาะ อยากเล่น นี่แหละครับ บรรยากาศ เริ่มร้อนแล้วครับผม พวมช่วงเย็นๆ อยู่เช้า ตกมา 11 โมงมานี่ เริ่มอบอ้าวจักหน่อยแล้ว เดี๋ยวคลิป 3 ผมก็สิพยายามหา ตามหาให้ครับผม ว่าจะเป็นเซียนท่านใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยทำคลิปต่อๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องทุกท่านครับ บ่รู้ว่าสิไปถ่ายวิวมุมใดแล้ว ก็มีแค่หลังบ้านนาแล้วก็หนองนี่แหละครับผม คลิปที่ 3 ก็น่าสิเป็นหนองแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลังบ้าน บ้านใกล้วัด วิวข้างกำแพงเหมือนเดิม ฮ้อนขนาดครับท่านผู้ชม อูนำไชยก็สิพยายามตามแนวทางตัวเลขที่ทุกท่านต้องการ เลขวิ่ง ประมาณนี้ครับผม เลขวิ่ง FC ทางช่องติดตามกันเยอะครับช่วงนี้ เพราะว่าเลขวิ่งมันเข้าดี เดินดีครับผม แล้วแต่งวด แต่ส่วนมากเลขวิ่งมีให้เห็นซุงวดครับผม เดี๋ยวรอเลขแต่ละเซียนแต่ละสำนักก่อนเด้อครับผม แอดขุนเดชจั่งซี้เนาะครับ แล้วก็แอดต่างๆ ที่เพิ่นเข้าล่างตรงๆ เข้าบนตรงๆ มีแค่ออมนำโชคจุดธูปครับผม เดี๋ยวผมจะพาออมนำโชคไปหาจุดธูปอยู่ครับ หาวัดหาวิว ไปถ่ายคลิปพร้อม อยากไปวัดบ้านจีดอยู่ครับท่านผู้ชม บ่ได้ไปโดนแล้ว เดี๋ยวว่างๆ มื้ออื่นนี่แหละครับ วันอาทิตย์ พ่อใหญ่บ่ได้ไปแพเขาแล้ว เขาเจ้าหยุดแล้ว พอแล้วครับผม ยกเลิก น่าจะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่จะไปแพเขา มื้ออื่นก็ทำงานปกติ ต่างคนต่างเฮ็ดหยัง เพราะว่ามันสิมีบุญแล้ว คนก็บ่ค่อยไป บุญอยู่วัดนี่ก็วันที่ 21 มีนาเดือนหน้า เขาเจ้าเริ่มมาสานตอก เฮ็ดกะต่า เฮ็ดซุ้ม หาของมาไว้แล้ว ว่าจะสุ่มได้อิหยัง สอยดาวจั่งซี้เนาะครับท่านผู้ชม ม่วนขนาด บางทีมีหมูน้อยกับทอง เดี๋ยวนี้ทองน่าสิบ่เอามาแล้ว เพราะว่ามันแพงครับผม ช่วงนี้ ทองแพง ทองขึ้น นี่แหละครับ เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกัน อาจารย์พานทองครับผม งวดที่ผ่านมาบ่ได้เอามาให้เบิ่งเด้อครับผม เอา เบิ่งไปงวดนี้แหละครับ อาจารย์พานทองครับ วันที่ 1 มีนาคม 69 ครับผม นี่แหละครับ วันที่ 1 มีนา มีนาแล้วก็เมษา เอา วิ่งบน 7 ครับผม สามตัวบนครับ จับคู่ให้ 673 ครับผม 673 ส่วนสองตัวล่างครับผม 45 เม็ดเดียว งวดที่ผ่านมาให้ 46 นี่แหละครับ เอา พิจารณาเบิ่งนำกัน เป็นแนวทางตัวเลขครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ฝากติดตามเป็นแนวทางให้ในเด้อครับผม ท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตามด่วนๆ ครับผม เนี่ย แนวทางตัวเลข มีเข้ามีหลุดแหละครับ ขอให้ถูกโชคมันๆ ไปนำกัน เผื่อมันสิมีตัวเด็ดตัวดังเข้ามาให้เอฟซีทางช่องได้ถูกรางวัลใหญ่ๆ ดังๆ นำกัน เดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็สิไปตามหาเซียนที่มันแบบว่าเข้าหลายๆ งวด ผมสิไปศึกษามาให้ดี แล้วก็ไปเบิ่งชื่อเซียนพร้อม ให้เพิ่นส่งมาให้ ต้องรอลุ้นไปนำกันอีกครับ มื้ออื่นอาจารย์ลับแลน่าจะมาครับผม พรุ่งนี้ บ่แน่ครับผม มาเร็วมาช้าก็เหมือนเดิม เป็นเลขล่างเม็ดเดียวตัวเดิม เอฟซีสงขลากับอาจารย์ลับแลกะสิมาไล่เลี่ยกัน บ่ซั้นก็มามื้อเดียวกันครับผม เพราะว่าสองท่านนี้เพิ่นก็เฮ็ดเลขสูตรใกล้ๆ เคียงกันเป็นเลขล่าง เดี๋ยวมามื้อใดสิลงให้ครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขอาจารย์พานทอง วิ่งบน 7 เม็ดเดียว สามตัวบนครับผม 673 สองตัวล่าง 45 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ถ้า FC ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจแล้ว เลขบนนี่ก็สามารถเอามาจับเจ็ดได้ครับผม จะเจ็ดหยังก็ได้ 76 77 73 ไปจั่งซี้ก็ได้ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขก็ให้คิดวิเคราะห์กันไปยาวๆ จั่งซี้แหละครับ ก็หลากหลายเซียน หลากหลายสำนัก เพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้มีทุนกำลังแรงใจศรัทธาในตัวเลขแต่ละเซียน ร้อนมากๆ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์คือฮ้อนคักแท้ครับท่านผู้ชม อยู่ทางบ้านเป็นจั่งใด ฮ้อนแน่บ่ครับ นี่ฮ้อนคักเลย <laughs> ฮ้อนสุดยอด โอ้ย ต้นคูน เดี๋ยวเดือนหน้าก็สิออกดอกสีเหลืองแล้ว คันสิสงกรานต์ เขาเจ้าก็สิเอาพระลง ใกล้สงกรานต์แล้ว เดือนหน้าเดือนฮือ เอาไปเบิ่งตัวเลขก่อนสิจบคลิปกันไปครับท่านผู้ชม หลังบ้านเหมือนเดิม มะขามใจเย็นครับท่านผู้ชม เอา นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม มาแล้วด่วนๆ ท้ายคลิปนี้ครับ กะบ่มีหยังหลายครับ อยากให้ทุกท่านสุขๆ มันๆ นำกัน กะขอบคุณอาจารย์พานทองอีกครั้งเด้อครับผม ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขวิ่งบนแล้วก็สองตัวล่าง มาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ